นี่แล้วถ้าแบบจะได้คู่สมบูรณ์สมบูรณ์อย่างเงี้ยยาก
ราตรีสวัสดิ์ครับอาจารย์โอ๊ตพี่สมเกียรติ
นี่ แล้วที่แบบว่า จ้าบจริง แกะออกมาจากกรอบเลย มงคลจิ๋ว
โอ้โห พลายคู่มงคลบ้านกลาง
อ่ามงคลจิ๋ว
อือหือหายากมาก
คือต้องบอกครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นพายเดี่ยวแพงถ้าพายคู่ตัดแล้วจะถูกกว่า แต่ถ้าเป็นพายคู่ยังไม่ตัด
อืม
แพงมากเพราะถูกตัดไปจนหมดเอามากลับต่อให้เหมือนเดิมไม่ได้
อือ
นี่ เนี่ยฮะ แล้วแบบคู่สมบูรณ์สมบูรณ์เลย
อืม รายการแรกเลยครับบ้านกลางอือ ตอนนี้เจอแต่พายเดียวเขาตัดกันหมดแล้ว
ใช่
บ้านกลางพายคู่พี่มานะอ่า
เป็นไงอ่ะคราวนี้พอขยับเข้าสู่แบบ นะยอดนิยมเหรียญหลวงพ่อเงิน
อือ
นี่ เสมาอายุเจ็ดสิบสองปีคือเสมาหกรอบ อ้าว สภาพยังสวยไหม
โอ้โห
สวยเลย
สวยพี่เดิมเลย โอ้โหเซมาหกรอบ
นี่นาทีเดียวดีไหม
นาทีเดียวอินโดจีนสวยมากครับพี่ชาย
อินโดจีนสวยจริง
โอ้โห เปิดแรกมาเวลาเดินครับนาทีเดียว นาทีเดียวนะครับรายการนี้มาแล้วครับเปิดแรก สามพัน บาทเวลาเดินแล้วเหรียญหกรอบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ มาที่ สามพัน บาทครับเปิดแรกครับผมนอนแล้วครับพรุ่งนี้เข้าเวรแต่เช้าครับพี่มาโนด มาที่สามพันบาทมาที่
ขอบคุณที่ติดตามกันครับ
มาที่ หกพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ หกพัน บาทแล้ว
นี่ยังสวย
ห้าพัน ไม่ทันแล้วนะพี่มาที่ หกพัน บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ต้องบอกสภาพดีเลย
สวยๆหลายหมื่นเลยรุ่นนี้ อยู่ที่ หกพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หกพันห้าร้อย บาทครับมาที่ หกพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ เจ็ดพัน บาทมาที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับอยู่ที่พี่เลวัตนะครับ มาที่พี่เลวัต เจ็ดพันสามร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทมาที่ เจ็ดพันหกร้อย บาทที่
ถ้า
อาทิตย์
ถ้ายังอยู่ราคาหลักพันก็บันเทิงนะครับ นี่ เสมาหกรอบเพราะเงินนายหอม
อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ เจ็ดพันหกร้อย บาทมาที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ ง่ายๆครับ หกรอบราคาไล่ๆกับเหรียญเลื่อนนะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยบาท
หกรอบดีกว่าเหรียญเลื่อนแพงกว่าเหรียญเลื่อนเยอะ
มาที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่
เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันแปดร้อย บาทมาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ถ้าราคานี้
มาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ แปดพัน บาทอยู่ที่ แปดพัน บาทเหรียญมีชีวิตพี่ธนัทอ่า มาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทมาที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทครับราคาสุดท้ายต้องเกินหมื่นครับเหรียญนี้อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ขาดทุน
ปิด ไป แล้
ถ้าพ่อเงินดอยหอมแปดพันกว่า
ว
นะฮะ
ปิดไปที่พี่สิริวัฒน์นะครับ แปดพันสองร้อยบาท
แปดพันสองนะฮะ
ท้วน สวยด้วยครับเหรียญนี้
โอ้นี่อ่ะปา ดูง่ายไหมถ้าพระแท้ แล้วอมแดง นี่อันนี้ก็เรียกว่าต้อบัวเล็บช้างนิยมสุดของพิมพ์ต้อ แล้วผิวเดิมๆ เทได้สมบูรณ์ไม่ต้องแต่ง นะต้อบัวขีด
พิมพ์ต้อบัวขีดฟอร์มล่ำล่ำอ่า
นี่ต้อบัวขีด
พิธีใหญ่สุดครับสองสี่แปดห้าอินโดจีน
นี่ถ้าต้อบัวขีดไม่มีโค้ด
ใช่อ๋อ
แพงสุดในต้อคือต้อบัวขีด
อืม
เห็นไหมในบัวจะมีขีด แล้วองค์นี้อมแดง นี่
อื
พระหล่อชินราชเบอร์หนึ่งเมืองไทยสองสี่แปดห้าสร้างให้ทหารไปรบ
สุดๆ ต้อบัวขีดนิยม โอ้โหถูกต้องครับถ้าต้อบัวขีดจะไม่มีโค้ดอ่า
อ้าว
พระในฝันผมเลยมีเงินเมื่อไหร่เจอกันครับอินโดจีนชินราช
สองนาที
สองนาทีครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว หลังคำว่าเริ่มสองนาที นะฮะหลังคำว่าเริ่มสองนาที
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับ
แล้วสวยไหมสวย
สองสี่แปดห้าครับพี่มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับมาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
สองสี่แปดห้าแล้วองค์เนี้ยเป็นองค์ที่ผมบอกเลยว่าหล่อไม่มีเนื้อเกินไม่ต้องแต่งเลย และเป็นเนื้ออมแดง เนี่ยถ้าหล่อชนิดที่ไม่ต้องแต่งเนี่ย เดิมๆแบบเนี้ยแทบหาไม่ได้แล้วตอนนี้ในวงการ ใช่ไหม
สะสมแบบนี้เป็น ยอดนักสะสม สวยจริงๆครับองค์นี้องค์นี้เขาเรียกว่าผิวมาระครับพี่วราพลแนวเพชร
อ่านี่ต้อบัวขีด นี่แพงสุดในพิมพ์ต้อ
มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย พระชินราชอินโดจีนเขียวอมเหลืองแบบนี้แท้ดูง่าย
โอ้แล้วนี่ไม่ได้แต่งเลยครับโอ้ถ้าเก๊เพิ่มอีกห้าพัน นี่
พระหลักแสนนะอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพิธีจัดจงพิธีที่หลวงพ่อจ่าพระจงพระคงพระอีสร้างครับ
ถ้าบอกว่าชินราชล่ะคุณก็ต้องต่อท้ายด้วยอินโดจีนละ
สี่แปดห้า มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้นี่ถ้าแต่สวยๆไม่เจอแล้ว
ใช่
สองหมื่นกว่าบาทนี่มาเป็นสิบปีครับต้อบัวขีด
มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้าย ทหารระดับคุมกองพันเก็บชินราชอินโดจีนทุกคน อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่
อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
อะไรนะ ต้อบัวขีดแล้วองค์นี้คือไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพัน อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับล่อชินราชที่แพงที่สุดอ่ะ
องค์เนี้ยไม่ได้แต่งเลย
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นแปดพัน
อันเนี้ยหล่อไม่ได้ไม่ได้แต่งเลยสวยจริง
ห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทที่พี่พัดมงคลครับราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยบาทสามหมื่นยังไม่แพงเลยครับสวยๆแบบนี้
โหนี่ ต้อบัวขีด สองหมื่นกว่าบาทเนี่ยยังไม่ยังไม่สวยเท่านี้เลย
อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
เก็บพระอะไรเก็บให้ได้ยอดนิยมผมจะบอกให้เวลาเก็บอะไรอะเก็บให้ได้ยอดนิยมเก็บให้ได้แนวหน้าของวงการ
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายปิด ไปแล้ว พี่พัดมงคลนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาทท้วน
ใครได้ไปนี่
พระหลักๆนางพญาลงสนามครับพี่ธรรมนูญ
พี่ครับถามไว้ได้ยินเหรอครับ ว่าหน้าไม่คล้ายเลยครับผมแค่อยากได้ความรู้หน้าไม่คล้ายอะไรครับ อะไรหน้าไม่คล้ายอะไรย่องถ้าบอกชินราชอินโดจีนอันนี้หน้าไม่คล้ายต้อบัวขีดนะคือคุณต้องไปเห็นเก๊มา
อืม
เออถ้าไอ้แท้หน้าแบบนี้แหละครับ องค์นี้เอามา
พระเลี่ยมทองนั้นหนา พัชระ ที่ถามอวตารครับไม่มีรูปด้วยครับอาจารย์พี่อาทิตย์ โอ้โห
มาถึงพายคู่ นี่มาถึงพายคู่ นะครับ ต้องบอกว่า นะถ้าตัด อ่าถ้าพายตัดเนี่ย ตัดแล้วกลับมาต่อไม่ได้ ก็จะถูก แต่ถ้ายังไม่ตัดเนี่ย โดนเอาไปตัดจนแทบจะหมด ประเทศแล้ว แบบไม่ตัดจึงแพง นี่จึงแพง
มงคลจิ๋วหาพายคู่ยากหนึ่งในร้อยจริงๆมีวันเฉลิมอ่า
นี่ อ้าว
มงคลจิ๋วอ่า โอ้โห
อ่าขนาดเล็กแขวนได้ขอเขียนราคาใส่มือนะ ไม่ไหวแล้ว
ขอเขียนราคาใส่มือนะครับพี่ๆ
นี่
<coughs> พระกุยุคพระนเรศวรถือว่าเป็นสมบัติของแผ่นดินเลยครับอ่ามาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว ราชาแห่งพระขุนแผนอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นห้าพันบาทที่พี่สุทินมนรัตนะครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าผมอะ ถ้าคำว่าอนุรักษ์กันนะ นะด้วยความที่ว่าพระพายคู่เนี่ยโดนตัดแยกไปจนหมดทั้งประเทศ ในด้วยคำว่าอนุรักษ์เนี่ยตัดแยกออกไปแล้วออกกลับมาต่อไม่ได้ ดังนั้นสำหรับพระขุนแผนที่เป็นพายคู่สมบูรณ์ไม่ได้ตัดเนี่ยจึงจึงต้องบอกว่าเหลือน้อยที่จะแบบสมบูรณ์เนี่ยแบบ original เนี่ย นะฮะ มีเข้ามาแต่ละองค์เนี่ย เล่นมามายี่สิบห้าปีเนี่ยยังได้ไม่ถึงสิบองค์ถ้าพายตัดเนี่ยเยอะ นี่
มาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายพระหลักแสนเมืองสุพรรณอยู่ที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โห มาที่สามหมื่นบาทนะครับอยู่ที่พี่มานะครับราคาสุดท้าย มาที่สามหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โห นี่คือนะถามว่า องค์เดียวเนี่ย ถูกไหมก็ยังสองหมื่นกว่าบาท อันนี้คู่
มาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สามหมื่นบาทนะครับมาที่สามหมื่นห้าร้อยที่พี่หนูพลพัฒน์มาที่พี่หนูพลพัฒน์สามหมื่นห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าองค์เดียวยังไม่ได้เลยนี่คู่
อยู่ที่พี่หนูพลพัฒน์นะครับสามหมื่นห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายรุ่นใหญ่มักจะสะสมครับอ่า สี่ห้าหมื่นต้องมีอยู่ที่สามหมื่นห้าร้อยบาทที่พี่หนูครับ
นี่แล้วเพื่อนๆ
โอ้โห รอคำว่าปิดขึ้นสักครู่ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่หนูนะครับ
อือหือ
พลพัฒน์สามหมื่นห้าร้อยบาทท้วน พี่ธนัทมาสามพันสามหมื่นหนึ่งไม่ทันนะครับรายการนี้
โหต้องบอกว่าซาสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยเป็นราคาเดียวกับนะถ้านึกถึงเก็บจนท้อโดนเจ๊จนท้อ ผมบอกเลยซื้อบ้านกลางเนี่ยซื้อซื้อจนท้อซื้อมาแล้วก็โดนเจ๊โดนเจ๊โดนเจ๊ นะฮะ
นางพญาต้องมาแล้ว
แท้และสวย นี่ดินก็เหมือนนางพญา ใช่ไหมครับแท้และสวยดินก็เหมือนนางพญา
พี่หนูพลพัฒน์จะเป็นลูกค้าใหม่แอดไลน์ให้ด้วยนะครับอ่า
นี่แล้วถ้าแบบจะได้คู่สมบูรณ์สมบูรณ์อย่างเงี้ยยาก
ราตรีสวัสดิ์ครับอาจารย์โอตพี่สมเกียรติ นางพญามายังครับนี่ครับกำลังจะเดี๋ยวรอสักครู่กับพี่ชิติอ่า
โอ้นี่ นะพี่หมูนะนี่คือพิมพ์คอมเมนต์เรามาตลอดนะ
ใช่